ฟอร์ด เรนเจอร์ ผ่อนถูกไม่เกรงใจใคร เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาครับพี่น้องนะคันนี้ไม่เหมือนที่โฆษณานะไม่เหมือนรุ่นอื่นคันอื่นหล่อดุดันแต่คันนี้พิเศษรุ่น
ยังไง
limited ใส่ไข่อีกสองฟองผ่อนถูกไม่เกรงใจใคร เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาปีแรกเอาไปผ่อนแค่ สี่พัน เอาตบมือเป็นไง
รออะไรล่ะครับ โอ้โห
เป็นไง ออกใหม่ป้ายแดง หกแสน เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน วันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
นะอะไร
ล้านกว่า
อันนั้นสี่ประตู
อ๋อ
<laughs> แต่วันนี้ไอ้จะขายแค่สามแสนกว่า
โอ้โห
ก็มันบอกแล้วไงว่าผ่อนถูกไม่เกรงใจรุ่นอื่นเขาเลยอ่าเอาแล้วเอาแล้ว เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาปีแรกไอ้เสมใจใหญ่หน้าใหญ่ใจสปอร์ตไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยจ่ายให้ทั้งปีเอาไปผ่อน สี่พัน ไปวัยรุ่นวัยรุ่น
เอาละไอ้ไอ้วิธีการจองไอ้ไอ้จองยังไง
ซื้อแล้ว ผ่อนถูกไม่เกรงใจใครปีแรกผ่อน
เออ
สี่พันหลังจากนั้นผ่อน
ครับ
เจ็ดพัน
ครับ
นะอ่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะถามอ่ะใช่สิดาวสองแสนใช่สิดาวสามแสน
เออ อ่า
ยังไง
เป็นไง
ฟรีดาววัยรุ่นฟรีดาวฟังเอาไว้
ฟรีดาว โอ้โห
เออไม่ต้องดาวแสนสองแสน
ดุดันไม่เกรงใจโชว์รูมข้างๆเลย
อ่า ไม่แสนกว่าโล
เกรงใจโชว์รูมข้างๆหน่อยนะครับ
เออ <laughs> เกรงใจเขาเนี่ย
เออ
ทำอะไรเกรงใจเขาด้วย
เออ
อ่านะสามแสนกว่าเท่านั้น
ครับ
รถผู้สุขคนโสดด้วยเนี่ย
จังไหน
นั่งกระดากแตกฟังเดี๋ยวเนาะ
บอแมนมาจัดเบาะมันเองบ่
บอกคนโสดเขาใส่ชีวิตผู้เดียว
อ๋อ
โอ้ยชีวิตมาทุกข์มายากคือยังไงเสียงไปน้อยเดินทางชีวิตนะใหญ่ขึ้นก็อยู่ผู้เดียวโตขึ้นก็เดินทางเฮ็ดงานผู้เดียวกินข้าวผู้เดียวนอนผู้เดียว
เออ จังไหนเนาะ ครับ ครับ อืม
ตื่นผู้เดียวหลับผู้เดียวฝันผู้เดียว
อืม
รถคันนี้ก็มาคือยังไงคะแข้งรถคนโสดด้วยนะครับพี่น้องดากแตกฟังเดียวกันรถกันรถมีเมียมันก็ต้องแตกฟังเมียพร้อมเนี่ยเนี่ย
เออ
เห็นปะรถคนโสดกันนี่นะมื้อนี้อ้ายชื่อหาเนี่ยคู่ให้นะอ้ายจะส่งเจ้าไปมีเนี่ยคู่นะ
ส่วนตัวไอ้
ส่วนตัวอ้ายจะอยู่ผู้เดียวคือเก่านั่นแหละ
เออไอ้สิเป็นผู้ทรงทางให้
นะ จะอ้ายจะเป็นผู้ส่งทางกันเอซี่ว่าเออไปแล้วไอ้เสียมเจ้าควรจะเข้าสีธัญญาได้แล้ว
สิสิไปควรจะไหนมันไปเอายาแล้ว
พ่อยังก็เว้าเป็นเรื่องเป็นเล่าเป็นตุเป็นตาไปหมด
โอ้โห
นะเมื่อนี้อาจจะส่งทางให้เจ้าเนี่ยพ่อเนี่ยคู่ที่ดี
แฮชแท็กให้เสียยะด้วย
เอออ่าเสียยะบ้านท่าไปกดติดตามมันด้วย
เออ แฮชแท็กด้วย
พ่อ พ่อเนี่ยคู่ที่ดีพ่อคนมังคนมีเอาไปแล้วเจ้าของคนเก่าให้พาเจ้าไปทำมาหากิน
เออ คนใหม่คนใหม่
พาเจ้าไป เออคนใหม่พาเจ้าไปทำมาหากินไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะออกคันนี้ไปขอให้ร่ำรวยมั่งมีเงินทองอย่าเป็นคือเจ้าของคนเก่าที่ถิ่มเจ้าไว้หมองนี้
เออ อืม อืม
นะมันต้องมาลำบากไอ้เสมที่ต้องมาหาเนื้อคู่ให้เจ้ายีก
อืม เออ
นะออกรถไปขอให้หังขอให้มีเราบอกว่า คอยที่ตั้งใจหาเงิน
อืม
หาทองนะผู้ใดไปอยู่น้ำข่อย
อา
หาบ้านหารถหาที่ดิน
พวน
เงินทองรวยคันที่สองคันที่สามคันที่สี่โฉนดที่ดินบ้านรถเรือเครื่องบินนำมาแต่แล้วบอกให้ฟัง
เพื่อน ข้อย
เป็นยังไง
ข้อยว่าเจ้าโดนของแล้ว
<laughs> จังได
เจ้า เจ้าเว้าไปเรื่อยไปเปื่อยนี่ เว้าผู้เดียวก็ได้
รถมันบอกว่าเอ้ยเสียฝากบอกเลยเด้อคันผู้ใดจะเอาข่อยไปอยู่น้ำเนี่ย
โอ้ เว้านำรถฮอดรู้เรื่องปานนั้น
เออเขา ฮะไปไหนนะโอเคโอเค
เจ้า ข้อยว่าเรื่องของเรื่องเจ้าไปเบิ้ลตัดสับระเบิดใส่ ตากับยายเลาหลายนะนี่เจ้าเจ้าคือสิโดนม้าเข้าสิงแล้ว
อะไร
ม้าคือสิเข้าสิงเจ้าคักแล้วนี่
อีหลีอีหลีนะผู้ใดเอาเขาที่ไปโศกหมานมั่งมีเงินทองเราบอกว่าคำคูณ
อืม อืม
จะบ่เฉียวจะบ่ชนจะบ่มีปัญหาเลยจะ
อืม ตีลังกาอย่างเดียว
จะพาไปทำมาหากินอย่างเดียว
อา
นะจะพาไปหาเงินหาทอง
อืม
นะจะบ่อิดออดจะบ่ขี้ข้านเราบอกว่าข่อยคือบ่ขี้ข้านเลยมัน
คือสิรวยเนาะ เออ เครื่องสิบ่กระตุกบ่ชัก
ใช่
บ่งองงงแง
อืมจะทำมาหากินหาเงินอย่างเดียว
เออ อา
แต่ว่าเราขอร้องไอ้เจม
ครับ
หาเนื้อคู่ให้ดีๆเด้อเออเราบอกมา
อา เอาให้เบิ่งเครื่อง ก็ให้เบิ่งแหน่เป็นหยัง
เครื่องสองจุดสอง
โอ้ เจ้านี่ก็ดายเว้าไปเรื่อยไปเปื่อย เอฟ ซี ก็บ้า ๆ บอ ๆ ก็เอา เอา
อ้าว Ford Ranger ปีสองพันสิบเจ็ด สิบแปด รอผ่อนถูกไม่เกรงใจรุ่นอื่นเขาเลยอ่าไม่เกรงใจป้ายแดงเขาเลยเขาดุเขาดันใช่ไหมเราผ่อนถูกเป็นไง
อา
สามแสนกว่าที่ไหนป้ายแดงขายหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนเก้าแสนล้านทั้งวันวันนี้สามแสนกว่าปีแรกผ่อนสี่พันหลังจากนั้นผ่อนเจ็ดพันตลอดสัญญานะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านทุกอาชีพลูกจ้างรายวันบ่มีประกันสังคมบ่ได้เดิน statement บ่มีสมุดบัญชีรับเงินสดนะได้บัดทุกอาชีพสำหรับอาชีพที่ว่าบ่มั่นคงนะฝัดไฮโลตีดำหมอกดัมมี่นะปันสมุงปันสล็อตนะเก็บเงินกู้เงินกู้นะที่ไหนซื้อไม่ได้มาหาอ้ายซื้อได้ครับอาชีพพวกนี้
อื้อฮือ
ซื้อสดเลยจ้ะ <laughs> ซื้อสดเลย
อือ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ข้อยเกือบแล่นแล้ว
เกือบเกือบยัง
เกือบแล่นมาเอาแล้ว
<laughs> โอ้ยเจ้าบอกเพราะเขาเรื่องจริงเพราะสุดท้ายมาเอาเล่นอีกแล้ว
เออ โอ๊ย
เล่นอีกแล้วอ้าววิธีการจองครับง่ายๆ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดเข้าไปเสริม
พิมพ์คำว่า
จวดเข้าไปเสริม
พิมพ์คำว่า
เจ้าเข้าไปเสริม
เอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้องผ่อนถูกไม่เกรงใจใคร ต้องฟอร์ดของไอ้เสมเท่านั้น แก้ว